มันคือการขับรถที่ไม่ได้แข่งกันที่ความเร็ว แต่มันแข่งกันทำให้คนดูนั้น entertain มากขึ้น มันคือการขับที่โด่งดังมากในญี่ปุ่น จนวัยรุ่นมาทำตามกันทั่วบ้านทั่วเมืองจนเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง มันคือการวาดลวดลายการซิ่งหลังถนนของคุณลุงเคอิชิ จนพัฒนากลายเป็นรายการแข่งระดับโลกอย่าง D วัน โยสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับ ผมโจ้ จิรวัชร์ครับยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่รายการเล่าเรื่อง สี่ ล้อซีซั่นสามของต้นกำเนิดแห่งการดริฟต์ สบายดีกันไหมครับเพื่อนๆแหมสำหรับเทปนี้นะครับเราจะพูดถึงต้นกำเนิดแห่งการดริฟต์กันนะครับเพื่อนๆแต่ไม่ใช่ดริฟกาแฟกินตอนเช้านะครับมันคือการที่รถเนี่ยไม่ได้พุ่งตรงไปข้างหน้าแต่ว่าพุ่งออกข้างๆและแน่นอนนะครับเมื่อเราพูดถึงรายการดริฟต์นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงจะต้องนึกถึงหนังสุดมันขวัญใจขาซิ่งอย่างพวกเราอย่างเรื่อง Tokyo Drift
Then let's race.
อนิเมะเรื่อง Initial D หรือแม้กระทั่งคุณลุง Keiichi Tsuchiya หรือ Drift King ที่เพื่อนๆรู้จักครับแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าการที่เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นคนขับรถท้ายองค์ท้ายออกแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งจะกำเนิดขึ้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมานานมากแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับในการขับรถแข่งแรลลี่หรือแม้กระทั่งใน circuit เองเนี่ยในสมัยก่อนครับยางมันก็ไม่ได้หนึบเท่าสมัยนี้ไม่ได้ทนทานต่อการขับเร็วๆยาวๆเท่าสมัยนี้แน่นอนนะครับเมื่อนักแข่งเขาพยายามจะ push ให้เลย limit ของรถทั้งคนขับและรถและยางเนี่ยมันก็เลยจะต้องมีอาการแบบมาพอฟืบเลี้ยวปุ๊บมันก็จะมีท้ายออกแบบ แบบนี้อยู่แล้วครับ เพื่อที่จะคอยให้นักขับแต่ละคนนะครับรีดฝีมือออกมาในการ counter steer รถต่อไปครับ ส่วนผมเนี่ยรู้จักแต่ Counter Strike ครับ
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
ตึงโป๊ะฮากริบ <laughs> แล้วเพื่อนเชื่อไหมครับว่าไอการขับ drift แบบนี้ในสมัยก่อนนะครับมันไม่มีนะครับว่า drift เนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปสมัยแรกๆเลยตอนที่เขาแข่งรถนะบอกว่าเฮ้ย you ไป drift เปล่าไป drift เปล่าคนเขางงนะครับเพื่อนๆว่าคืออะไรเพราะการขับให้มันท้ายออกไม่มีใครจงใจทำหรอกครับเพราะแน่นอนการแข่งใน circuit แบบวู้วู้วู้ไปอย่างนี้เรื่อยๆใช่ไหมครับเราก็อยากให้รถเนี่ยมันเสถียรที่สุดตรงที่สุดพุ่งไปข้างหน้า grip มันดีที่สุดไม่มีใครอยากแบบเลี้ยวแล้ว เพราะท้ายออกแต่ละครั้งนะครับแน่นอนว่าเราก็สูญเสียทั้งเวลาทั้งสภาพยางมันก็เลยเป็นสิ่งที่คนเนี่ยพยายามจะหลีกเลี่ยงมากที่สุดจนกระทั่งครับนักแข่งมือทองจากแดนซูชิเลี่ยมทองอย่างคุณคุณนิมิสึทาคาฮาชิที่เคยแข่งแมงกะไซมาก่อนเนี่ยแกเนี่ยเก่งกาจมากๆนะเพื่อนๆจนเป็นชาวญี่ปุ่นคนแรกนะครับที่ชนะรายการ World Grand Prix ที่ฮอกเกนไฮม์ในปี หนึ่ง เก้าหกหนึ่ง แถมแกก็ได้ลงแข่งในรายการ Isle of Man ที ที และถ้าเพื่อนๆนะครับได้ติดตามการเล่าเรื่องของ Isle of Man ที ที ที่ผมเล่าไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะรู้ว่ามันเป็นการแข่งมอเตอร์ไซค์ที่แบบโอ้โหคือพร้อมตายเพื่อนๆบิดกันสามร้อยฟู่ฟู่ฟู่แล้วทางมันก็ไม่ใช่ทางแข่งอ่ะทุกคนมันคือการปิดถนนน่ะเล็กๆให้คนเขาไปแข่งมอเตอร์ไซค์กันเยอะๆเร็วๆอ่ะซึ่งมันน่ากลัวมากและแน่นอนนะครับอุบัติเหตุเยอะมากและคนเสียชีวิตเนี่ยตลอดผมเชื่อว่าน่ากลัวที่สุดในโลกละและคุณลุงนะครับก็เกิดประสบอุบัติเหตุจากการแข่งครั้งนี้เหมือนกันจนแกเนี่ยไม่สามารถแข่งต่อได้แต่ใจมันยังรักในความ racing นะครับในความมอเตอร์สปอร์ตอยู่ครับแกก็เลยหันมาแข่งรถแทนครับโดยฝีมืออันฉกาจฉกรรจ์แกก็ได้ลงแข่งรายการมากมายและระดับโลกอย่าง Formula วันใน Japanese Grand Prix ลง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง of Le Mans แปด ครั้งรวมถึงรายการในประเทศอย่าง Japanese Touring Car Championship หรือ เจ ที ซี ซี ที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันครับและแน่นอนนะครับรถสมัยก่อนอย่างเจ้า Skyline สองพัน จี ที อาร์ รหัส เค จี พี ซี สิบ ไม่มีระบบ traction ช่วยเหลืออะไรทั้งสิ้นนั่นทำให้คุณลุงทาคาฮาชิต้องใช้เทคนิคการขับแบบท้ายสะออกเพื่อรักษา carry speed ในโค้งให้มันเร็วที่สุดและเมื่อคนทั้งโลกได้เห็นลีลาของแกขับท้ายออกแต่ carry speed ยังดีแบบแบบนี้ทำให้เกิดการอึ้งทึ่งเสียวและก็ไปกระแทกตาคุณลุงเคอิชิที่ตอนนั้นเนี่ยอายุราวๆแค่ยี่สิบปีเท่านั้นแกก็เลยได้ตั้งความฝันไว้ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยคุณลุงเคอิชิจะต้องขับให้ได้เหมือนไอดอลของเขาให้ได้ ถึงตรงนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยผมและทีมทุกคนนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของ Father of Drifting นะครับคุณคุนิมิสุทากาฮาชิที่เพิ่งเสียชีวิตไปในเดือนนี้ปีที่แล้วนะครับกลับมาที่คุณลุงเคอิชิในวัย ยี่สิบ ต้นๆกันก่อนนะเพื่อนๆแน่นอนนะครับตอนนั้นเนี่ยแกก็ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังหรือมีสปอนเซอร์รายใหญ่นะครับที่จะมาให้แกซื้อรถแพงๆทำรถดีๆหรือแม้กระทั่งจ่ายให้แกเนี่ยสมัครการแข่งขันรายการใหญ่ๆได้แกก็เลยต้องหารายได้โดยการขับรถส่งของขึ้นเขาลงเขาทุกวันครับแหมพล็อตเรื่องมันคุ้นๆไหมครับเพื่อนๆเหมือนกับทาคุมิใน Initial D เลยครับทุกคนและในช่วงนั้นครับการซิ่งหลังถนนโทเกะบนเขาอูซุยโด่งดังมากมีแต่นักซิ่งหลังถนนมือทองมาแข่งกันและแน่นอนนะครับวัยรุ่นอย่างเคอิจิเห็นแล้วถึงกับต้องลุกขึ้นลุกขึ้นไปซ้อมขับในเมืองเล็กๆโคโมโระที่อยู่ในจังหวัดนากาโนะแกซ้อมซิ่งรถบนเขาอย่างหนักหน่วงจนกระทั่งแกมั่นใจในฝีมือที่ตนเองได้ฝึกซ้อมมาจนไปแข่งกับนักซิ่งมือทองหลายคนหลังถนนของยูซุยและผลที่ออกมาก็คือแกเนี่ยเป็นนักซิ่งม้ามืดคนใหม่ที่ฉีกคู่แข่งแกเป็นชิ้นๆเพราะแกค้นพบว่าการแข่ง downhill หรือลงเขาเนี่ยรถน่ะไม่จำเป็นต้องแรงหรืออะไรเลยครับแต่ที่สำคัญเลยนะคือรถเนี่ยต้องเบาและเลี้ยวดีพอแกชนะไป เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผู้คนที่มานั่งดูการแข่งนะครับก็เริ่มเบื่อครับเพราะว่าชนะตลอดเลยคนอะไรมันจะเก่งเกินมันน่าเบื่อนะมันไม่มีการแข่งขันกันเลยนะแข่งกี่ทีก็ชนะแกก็เลยเริ่มที่จะเอาเทคนิคของไอดอลแกมาใช้แต่ปรับเปลี่ยนตรงใช้องศามากขึ้นซึ่งมันไม่ได้ทำให้รถแกเนี่ยเร็วขึ้นเลยครับแต่มันช่วยแก้เบื่อให้กับคนดูได้โอ้โหเป็นไงเป็นนัก entertain ด้วยนะครับเนี่ยวัยรุ่นสมัยนั้นนะครับไม่เคยเห็นการลงเขาแล้ว drift แบบวีดแบบนี้มาก่อนนะครับพอเห็นครั้งแรกนะครับแน่นอนว่าอึ้งทึ่งเสียวกันอีกรอบครับแต่ที่เจ๋งกว่าการขับและการโชว์ครั้งนั้นนะครับเพื่อนๆคือมีแมวมามองนะแมวเขาเนี่ยเห็นความเก่งกาจของคุณลุงเคอิจิและท่าทางอันโดดเด่นก็เลยเรียกตัวไปขับให้กับทีมแข่งในรายการ Fuji Freshman หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ด้วยอายุแค่ยี่สิบเอ็ดอ่ะเพื่อนๆอายุยี่สิบเอ็ดนะครับผมยังนั่งเล่นเกมกับเพื่อนอยู่เลยนะทุกคน อาร์ โอ วี นะครับ อาร์ โอ วี ณตอนนั้นนะครับเพื่อนๆพอแกได้เริ่มแข่งเนี่ยแกก็ฉายแววความเทพทันทีแกได้คว้าชัยมาหลายรอบในเจ้า Toyota Starlet แต่เมื่อแกเห็น Toyota ae86 เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ปุ๊บแกรู้ได้ทันทีเลยว่านี่แหละคือรถที่แกตามหามาทั้งชีวิตเครื่องวางหน้าขับหลังน้ำหนักเบา balance ดีแถมประจวบเหมาะเจาะที่แกกำลังอยากลงรายการ Japanese Touring Car Championship อยู่พอดีทางทีมเห็นดังนั้นเลยตั้งรางวัลอัดฉีดไปเลยว่าถ้าคุณลุงคีชิสามารถชนะใน Toyota Starlet ได้อีกเดี๋ยวป๋าจะถอย ae86 คันนี้ให้ไปเลยโอ้โห เงินรางวัลเร้าใจนะเพื่อนๆเหมือนกับมีคนบอกผมว่าถ้าเกิดผมขับทำเวลาในสนามช้างนะครับได้ต่ำกว่าเวลานี้นะครับผมจะได้ New วี สิบสอง Lamborghini ครับผมโอ้โห วันนี้นะครับผมจะบินไปสนามช้างแล้วกินนอนที่นั่นเป็นปีเลยนะเพื่อนๆที่ทำเวลาให้มันได้นะครับไม่ทำแล้วครับงานอารมณ์ประมาณนั้นและแน่นอนนะเพื่อนๆด้วยนักขับพรสวรรค์ฝีมือทองอย่างคุณลุงเคจิเนี่ยแกก็สามารถคว้าชัยให้กับรถ Starlet ได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับและพร้อมกับตบรางวัลเป็นรถ Toyota ae86 ที่แกอยากได้มาครอบครองโอ้โหวันนั้นนะครับไม่ต้องนอนกันเลยนะครับนอนกันในรถกันเลยแล้วก็เป็นอย่างที่แกคาดไว้นะเพื่อนๆพอแกได้เจ้าฮาชิโรคุหรือแปลว่าแปดหกมาครอบครองมาแข่งเนี่ยแกก็สามารถคว้าชัยสร้างผลงานให้โดดเด่นต่อเนื่องเหมือนเดิมครับผมเพราะด้วยฝีมือขนาดนี้นะครับแกฉีกคู่แข่งเป็นทุ่งได้แบบสบายๆพอฉีกคู่แข่งทิ้งเยอะแล้วใช่ไหมทุกคนแกก็ได้โชว์ฝีมือการดริฟต์ใน circuit ระดับประเทศพอแกทำแล้วเนี่ยคนดูก็เฮเว้ยพอทำแล้วคนดูก็เฮอีกคือคนดูเนี่ยชอบมากครับ entertain มากเวลาเห็นคนขับแล้วแบบในการแข่งขัน circuit ทั่วไปนะเพื่อนๆแกก็เลยทำมันทุก race เลยครับจนเป็น signature ของแกไปที่เรียบร้อยผู้คนต่างฮือฮาถูกใจในฝีมือการขับท้ายออกของคุณลุงเคอิจิมากจนขนานนามให้แกเลยว่า dk หรือดองกี้ของไม่ใช่ Drift King และอย่างที่พวกเรารู้ครับว่าเมื่อเราเนี่ยได้กลายเป็นนักขับระดับเบอร์ต้นๆของประเทศเป็นที่เรียบร้อย ก็ต้องถูกเชิญมาเป็นพิธีกรรายการหลักอย่าง Best Motoring ทั้งรีวิวรถทดสอบรถแต่ถึงเป็นนักแข่งแถมเป็นนักรีวิวรถคุณลุงเคจิก็ไม่เคยลืมจุดเริ่มต้นของตัวเอง นั่นก็คือการซิ่งรถบนภูเขาโทเกะและพอแกมีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นไปอีกหลายๆสำนักแต่งจากญี่ปุ่นนะครับอยากให้แกเนี่ยโปรโมทของแต่งของตัวเองก็เลยจับมือกับไดจิโร่อินาดะเจ้าของวิดีโอออปชั่นเพื่อสร้างวิดีโอลีลาการดริฟต์ของคุณลุงเคจิออกมาเผยแพร่ต่อชาวญี่ปุ่นโดยตั้งชื่อว่า Plus P นั่นทำให้จากที่มีการแข่งโทเกะบนภูเขาอยู่แล้ววัยรุ่นเอาไปขับตามกันอย่างแพร่หลายมากขึ้นไปอีกทำให้เกิดรายการแข่งขันบนถนนอย่างมากมายจนตำรวจเพ่งเล็งและเจ้าวิดีโอเจ้ากรรมนั้นนะครับที่มันสร้างมาทั้งชื่อเสียงความดังและความมันให้กับวัยรุ่นที่ญี่ปุ่นทั้งประเทศมันก็เป็นเหมือนดาบสองคมครับเพราะว่าวิดีโอมันไวรัลมากๆถึงแม้สมัยนั้นจะยังไม่มี Facebook Twitter YouTube นะครับแต่มันก็ดังกระชอนไปถึงสำนักงานตำรวจที่ญี่ปุ่นครับผมแกก็เลยโดนนะครับโดนเล่นนะครับแกก็เลยโดนยึดใบอนุญาตแข่งรถนะครับแล้วก็โดนปรับกันไปตามสไตล์ญี่ปุ่นก็แน่นอนนะทุกคนหลังจากที่ผู้คนเนี่ยหลงไหลในการแข่งดริฟต์กันบนภูเขามากขึ้นสิ่งที่ตามมานะครับทุกคนเนี่ยไม่ได้ฝีมือเทพเหมือนคุณลุงเคอิจินะครับก็เลยเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากขึ้นตามๆไปซึ่งอย่างที่พวกเราเนี่ยเข้าใจนะครับว่าไม่ใช่ใครก็ดริฟต์ได้นะครับต้องเข้าใจรถมือกับเท้าเนี่ยต้องเป็นเหมือนช่วงล่างกับยางและก้นของเราเนี่ยจะต้องเป็นเหมือนเซ็นเซอร์ที่ sensitive สุดๆสามารถจับอาการรถแรงเหวี่ยงแรงเทได้ไวมากๆเพราะฉะนั้นครับในปี สองพัน ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ไดจิโร่อินาดะได้จัดการแข่งขันดริฟต์ในสนามอย่างเป็นทางการเพื่อรณรงค์ให้นักขับดริฟต์หลังถนนทั้งหลายเนี่ยเลิกรบกวนชาวบ้านนะครับบนถนนหลวงเนี่ยแล้วมาแข่งดริฟต์กันอย่างจริงจังในสนามเลยเออถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆนะครับและรายการนั้นก็คือ
全日本プロドリフト選手権。
เซนนิโฮปุโรโดริฟุโตเซนยูเคนหรือแปลง่ายๆว่า All Japan Professional Drift Championship ที่มีคุณลุงเคจิ เอ เค เอ Drift King และมานาบุโอริโดหรือถ้าเพื่อนๆเคยดู Best Motoring เนี่ยจะรู้จักในนาม Max Orido เป็นกรรมการ และผมบอกเลยนะครับว่าชื่อการแข่งขันยาวขนาดนี้นะครับใครจะไปจำได้เมื่อกี้ที่พูดมาผมยังลืมไปแล้วเลยเพื่อนๆเซนนิโฮไม่รอช้าครับเป็นเหตุผลด้านการ marketing และทำให้คนจดจำได้ครับคุณลุงอินนาดะก็เลยเปลี่ยนชื่อรายการในปีถัดไปให้กลายเป็น D1 Grand Prix ปู ทั้งญี่ปุ่นและทั่วโลกได้แข่งขัน Drifting ซิ่งสายฟ้ากันอย่างเมามันจนกระทั่งในปี สองพันสิบสอง สื่อยักษ์ใหญ่อย่างบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตได้จับมือกับบริษัท Inspire Entertainment เพื่อยกการแข่งขัน D1 กลางปีมาแข่งขันที่ประเทศไทยแถมมี Drift King ประเทศไทยอย่างพี่กิกกี้ศักนานารุ่นพี่ที่น่ารักของผมได้ไปร่วมงานนี้ด้วย และกว่าพี่กิกกี้แกจะโด่งดังขนาดนี้แกได้เริ่มต้นชีวิตการเป็นนักดริฟต์ระดับโลกเนี่ยตอนที่แกไปเรียนที่ประเทศอังกฤษครับและแกเนี่ยถือว่าเป็นผู้ก่อตั้งวงการดริฟต์ที่ทำให้คนยุโรปเนี่ยได้รู้จักได้สัมผัสจนดังมาถึงทุกวันนี้สื่อระดับโลกทั้งอังกฤษและยุโรปเนี่ยต่างลงข่าวถึงการมาของการดริฟต์เป็นการขับที่คนยุโรปเนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นมาก่อนจนกระทั่งพี่กิกกี้ได้เผยแพร่สิ่งนี้ออกไปจนชื่อของเขาถูกขนานนามว่า Drift King และจุดสำคัญเลยนะครับที่ทำให้แกเนี่ยเป็นที่รู้จักนอกจากฝีไม้ลายมือแล้วนะทุกครั้งที่แกเนี่ยไปดริฟโชว์ที่ไหนนะครับแกเนี่ยเล่าให้ผมฟังว่าแกจะเตรียมไฟท้ายไว้สองคู่เสมอเพราะว่าการโชว์เนี่ยแกต้องโชว์ให้รถท้ายออกไปฟาดกับ barrier เบาๆครับปึ้งให้ไฟท้ายมันแตกกระจายแน่นอนนะครับว่าการโชว์ทุกครั้งเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือคุณจะต้องเป็นที่จดจำคุณมีเวลาแค่ไม่กี่วินาทีเพื่อที่จะทำให้คนดูคุณเนี่ยจำคุณไปได้ตลอดกาลและนั่นก็คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาครับฉะนั้นบุรีรัมย์รอบหน้านะครับเตรียมตัว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ก็แน่นอนนะเพื่อนๆแค่ดริฟธรรมดาเนี่ยยากมากแล้วแต่นี่ต้องดริฟให้แบบไฟท้ายไปอัดกับกำแพงทุกครั้งแบบเฉียดๆแบบเปี้ยงมันจะยากขนาดไหนครับทุกคนและแน่นอนนะทุกคนเล่ามาขนาดนี้คลิปนี้นะพิเศษมากเพราะผมเนี่ยจะไปดริฟครั้งแรกในชีวิตนะครับไม่เคยดริฟมาก่อนเลยนะเพื่อนๆและไม่ได้ดริฟงานเล็กๆนะครับนี่คืองาน D1 Grand Prix Thailand ที่ถูกจัดขึ้นที่สนามช้าง International Circuit ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไป เอาละเพื่อนๆครับตอนนี้นะผมก็อยู่พี่ปอนนะครับผู้จัด D1 Grand Prix Thailand โอ้โหพี่ปอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีใจมากครับขอบคุณที่ชวนมานะพี่
โอ้ยินดี ขอบพระคุณมากมากคุณโจมากที่อุตส่าห์ให้เกียรติมางานเล็กๆครับ
ยินดีโหงานยิ่งใหญ่นะครับงานระดับโลกแบบนี้นะเพื่อนๆก็เพื่อนๆอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาพี่ปอนอยู่แล้วนะครับก็เป็นทั้งนักดริฟต์ระดับประเทศนะแล้วก็เปิดเรียนสอน
ครับ ฮะ
Drive to Drift ด้วย
ครับผม
ใครอยากมาเรียนก็มาพี่ได้
ครับ ครับ
งาน D1 คืออะไรพี่
งาน D1 ก็คืองานแข่งรถ drift นะครับ แต่ D1 เนี่ยมันสิทธิพิเศษนิดนึงก็คือว่ามันเป็นรายการแรกของโลก
ครับ
ที่จัดการแข่งขัน drift ขึ้นมา
ที่ไทยที่จัดครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ที่ไทยเนี่ยถ้าพูดไปเรื่องสิบปีก่อนนะครับผมก็จะมีทางสยามกีฬาเนี่ยได้นำ D1 เข้ามาจัดสามปีนะครับตอนนั้นผมก็เป็นนักแข่งผมก็แข่งอยู่ในรายการนั้นด้วยนะครับแต่ทีเนี้ยก็คือว่าจากสิบปีเนี่ยไม่มีเลยแล้วก็ย้อนกลับมาจัดอีกรอบหนึ่งนะครับด้วยโอกาสที่เราเนี่ยได้ไปลุยใน
ครับ อืม ครับ อืม
D1 Japan นะครับผม
ครับ
คือตอนที่สยามกีฬาเนี่ยตอนนั้นอ่ะมาจัดเนี่ยผมยังไม่ได้เป็น D1 จี พี ที่สามารถไปแข่งที่ญี่ปุ่นได้การที่จะแข่ง
ครับ
D1 แมตช์ใหญ่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องคนที่ชนะหรือแชมเปี้ยนอะไรสักอย่างมาถึงไปแข่งได้
โอ้ต้องแบบระดับ
ใช่ตอนสยามกีฬาจัดผมได้เป็น
top top เลย
top three นะครับผมก็เลยได้โอกาสมีเข้าไปแข่งในรายการที่
อ่า
D1 Japan นะครับ
ครับ
อ่านะแล้วเราก็เลยได้รู้จักคนมากมาย จนมีโอกาสเขาติดต่อมาว่าปอน D1 เนี่ยประเทศไทยเราอยากกลับมาจัดอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
สนใจร่วมจอยกันไหมนะครับแล้วด้วยเราที่มี
อ่า
partner เป็นคุณ X เราก็เลยปรึกษาทางคุณ X Sector ว่าเฮ้ย D1 เข้ามาระยะเวลาอาจจะแบบในช่วงสั้นๆเนี่ยเราร่วมมือกันจัดไหมแล้วได้ทางช้างสนามบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ
ครับ โอ้สนามระดับระดับโลกนะครับ
สนามเนี่ยให้ความร่วมมืออีกเราก็เลยเอ้ยเอาวะในระยะเวลาสั้นเราต้องลุยให้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับนะฮะแล้วก็ได้นักแข่งต่างชาติอย่างคุณคาวาตะมาสโตะ
อ่า ครับผม อืม
นะใครๆรู้จักเขาได้แชมป์โลก เอฟ ไอ เอ มานะครับมาร่วมแข่งด้วยนะฮะแล้วก็มีนักแข่งต่างชาติรอบนี้มาถึงสิบเอ็ดท่านเลย
อ่า ครับ โอ้ผมสังเกตดูวันนี้ต่างชาติเยอะมากนะ
นะครับ ต่างชาติเยอะมากเยอะใช่ใช่ใช่ครับมาก
ยุโรปก็มาเยอะ คณะกรรมการก็เป็นคนญี่ปุ่นทั้งหมด
ใช่ถูกต้องครับเหมือนยกประเทศญี่ปุ่นมาที่นี่ตอนญี่ปุ่นเขาเดินมาเขาเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหสนามอย่างนี้สวยอย่างนี้เลยเหรอซึ่งเราก็รู้สึกดีใจนะเราเหนื่อยมากทุกคนที่ทำงานทุกคนเหนื่อยหมดนะครับ
จริงครับ
และรังสรรค์ออกมาได้วันนี้นะครับผมนะฮะ
ก็สำหรับงานนี้มันก็จะจัดอยู่สามวันใช่ไหมพี่ปอน
ถูกต้องครับผมนะฮะ
วันนี้ที่เรามาถ่ายเนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้ว
อ่าใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นว่าใครที่จะเป็นแชมป์ D1 กรังปรีไทยแลนด์
ถูกต้องครับผมความสนุกสนานจะเริ่มขึ้นต่อจากนี้นะครับ
จัดไปครับพี่ปอนไปลุยกันครับผมขอบคุณครับพี่ปอนขอบคุณครับ
อ่า ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณโจ้อ่า
ครับ
สวัสดีครับ
ตามติดชีวิตสี่ล้ออย่างนี้นะครับโอ้ย
โอ้ นี่ครับอีกหนึ่งยูทูบเบอร์ของเราซึ่งวัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
นี้ก็เดินทางมาชมการแข่งขัน ดีวัน Grand Prix Thailand ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
เป็นไงครับปกติแล้วเคยขับรถดริฟต์ไปจอดอะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
โอ้น่าจะงานนี้ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ก็นำ Lamborghini
อ๋อไม่ไม่ไม่
อ๋อ
รถพี่ปอนครับรถพี่ปอนใช่
อ๋อแม่
อ๋อนึกว่าลัมโบมาดริฟต์
ก็เมื่อกี้คุยกันบอกว่าขอช่วยแบบให้ staff อยู่ห่างๆนิดนึงนะครับเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยอาจจะจบไม่สวยนะครับ
<laughs> ครับผม
ได้ฝึกซ้อมมามั่งไหมครับ
โอ้ยเมื่อกี้ซ้อมไปห้านาทีครับ
อ๋อเป็นไงครับเก็บเก็บสตาฟไปกี่คนครับ
โอ้ย
อ๋อเอาเมื่อกี้พี่ปอนสอนแค่สตาร์ทยังไงครับ
ว้าย
อ๋อแล้วเรา
ใช่ครับ
โอ้
ก็ได้วิธีสตาร์ทอย่างนี้มา
อ่าใช่ใช่อ่าอ่า
<laughs> อันนั้นมอไซค์ฮะโอ
อันนั้นมอไซค์พี่อันนั้นมอไซ้ค์
เอ่อที่เหลือก็เดี๋ยวไปลุ้นเอาในสนาม
ใช่ครับ
ครับผม
มีอะไรอยากจะฝากบอกกับคู่แข่งครับคิวเทยืนอยู่นี้
อยากจะบอกว่าถ้าเกิดผมจอดไม่ได้ก็จะชนรถเขาเลยได้ใช่ไหม <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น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 
ได้ครับเขาบอกได้ครับเพราะว่าไม่ใช่รถเขานะครับ
ล้อเล่น อ๋อไม่แต่ คิว ที เขาเก่งนะเก่งเก่งมากเก่งมาก
ครับ อ่านะ
ชมเนี่ยใช่
ต้องต้องให้เป็นอาจารย์ผมครับตอนนี้
ครับผมยังไงถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมมาร่วมกับการแข่งขัน drift ของเราบ้างนะครับอ่า
โอ้ยินดีครับยินดีครับดีใจที่ได้มางานระดับโลกที่จัดที่ไทยครั้ง
ครับ
ใช่ครับ
นี้ครับดีใจครับ
ผม
ครับผมขอบคุณครับคุณ
ครับและนะ
ขอบคุณครับ
โจ้
ขอบคุณครับคุณโจ้ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมอยู่กับ Life of Car bkk ตามติดชีวิตสิบล้อ
สี่ล้อ
สี่ล้อ
คือได้ข่าวว่าเมื่อวานคุณแชมป์
อ่าแชมป์จอดครับใช่ครับเออแต่ว่าอ่ามันแค่เป็น
เออ
entertainment ครับผม Drift is uh, entertainment ใช่ใช่
รอ เอาจริงยากไหมพี่พี่เคยขับเลย
อันนี้ใช่ไหมพี่
เออ
จริงๆอ่ะแนะนำใช้เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่ง
ใช่เกียร์หนึ่งแล้วก็ค่อยๆช้าๆค่อยๆเร่ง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 เคยเคยขับ
โอเค ช้าๆใช่ไหม
drift ใช่ไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอ
เออเอางี้เอางี้เดี๋ยว
ชิบหายแล้ว ไม่เคยขับ drift แล้วมาขับรถ drift เนี่ยนะ
<laughs> ยากไหมยากไหม
เดี๋ยวผมบอกให้ดูสมมติเป็นช่องอย่างนี้ใช่ไหม
โอเค โอเค
เราเข้าอย่างนี้นะ
อ่า
เราก็ต้องม้วนสามร้อยหกสิบอย่างนี้ อ่ะก็คือไปอย่างนี้ปุ๊บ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 จอดอย่างนี้
อย่างนั้นเลยนะ
ใช่อย่างนี้เลยใช่
แล้วคือเวลาจอดปุ๊บพอเราจะจอดปุ๊บเรากดดับเครื่องเลยฮะ
อ่าไม่ใช่ครับเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดึงเบรกมือครับดึงเบรกมือ
อ๋อดึงเบรกมือดึงเบรกมือ
ดึงเบรกมือจะแน่นสุดครับ
ดึงปุ๊บค่อยหัก
เอาไม่ต้องหักแล้วดึงปุ๊บก็คือจอดแล้วใช่คือถ้าเข้าช่องแล้วรู้สึกว่ามันใกล้ก็ดึงแล้วก็จบแล้ว
เอาไม่หักเหรอ อ๋อโอเค เอาจริงนะพี่โคตรเครียดเลยตอนนี้
เอ้ยไม่ต้องเครียดเราไม่ใช่ drift ธรรมดานะ drift เข้าช่องนะทุกคนซึ่งมันไม่ใช่ครั้งแข่งขันด้วยแต่ว่ามันเป็น stunt ละเนี่ยเมื่อวานน่าจะมาแล้วไฟไหม้ด้วยนะรถผมอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออแล้วก็วันนี้เครื่องระเบิดด้วยเออ
เฮ้ยไม่ต้องเครียด
ไฟไหม้ด้วยนะรถผมอ่ะแล้วก็วันนี้เครื่องระเบิดด้วย
คนแรกครับที่จะลองทำการ drift parking ก่อนเป็นพี่โจครับพี่โจเชิญ้เลยครับ
โอ
เขาต้องให้ผมดริฟก่อนเพราะว่ากลัวไปฟาดรถคนอื่น ใช่ครับ สตาร์ทยังไงนะ อ๋อ
ลอง feel รถก่อนนะครับตอนนี้
โอ้
โอ้โห โอ้ดูการขยี้คันเร่งนะครับ
โอ้
คิวเทก็คิวเทเหอะ
อ่า
อ่านี่คือครั้งแรกเลยครับครั้งแรกก็ได้ขนาดนี้นี่ถือว่าสุดยอดครับ โอ
พยายาม้หาจุดหมุนครับว่ารถนั้นมันจะอาการขนาดไหน
โอ้โห
เอาแล้วครับ มาตรงนี้จะเอาเลยไหม
รอบนี้แหละครับรอบนี้แหละครับดึงเบรกมือเข้ามา
โอ้ ย
ขอเสียงปรบมือให้คุณโจ
<laughs> สไตร์ครับแกเข้าใจว่าเป็นโบลิ่งฮะ
โอ้ my god ทุกคน
ตั้งใจครับแล้วก็พยายามลองทำดูครับเหนื่อยเลยครับ
ครับผม
ที่ลงมานั่งนี่ไม่ใช่อะไรนะมึนหัวครับ
คะแนนนี้ถือว่าได้คะแนนไหมครับ
โจ้ครับ ถือว่าสุดยอด
สุดยอดแล้วครับ
สุดยอด สุดยอด
โคตรเก่ง
เออ
ครั้งแรก
โคตรเก่งเลยนะ
เอ้ยทำทำแบบจอดจอดตรงด้วยนะ
เหยียบเหยียบมาหลังก็ได้พี่เผื่อให้โนมุระใหม่
จริงเหรอ
เออจอดตรงด้วย
โอ้สุดยอดครับนี่คือครั้งแรกกับการ drift parking ของคุณโจ้แล้วก็ทำได้ขนาดนี้นี่ ถือว่าโอเค
ใช่ครับ
คิวเทดูแล้วเป็นไงคุณโจ้เป็นไงพี่โจ้
ผมไม่อยากจะเชื่อว่าเขาขับครั้งแรกนะเนี่ย
นี่ขับครั้งแรกนะ
ใช่แต่ว่าเขาถอยตรงมาแบบมากครับผมแต่ว่าพลาดไปแค่นิดเดียวจริงๆ
ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาคิวเทโอปป้านะครับ เมื่อกี้นี่ถือว่าได้พี่ปอนนะครับได้ช่วยมานะครับ
ครับผม โอ้ไม่หรอกครับเขาเรียกว่ามีฝีมืออยู่แล้ว เมื่อกี้จังหวะแรกที่เริ่มมีพรสวรรค์แล้วแน่นอน
ขนาดนั้น โอ้ พรสวรรค์เลยนะพี่
นะ
ซ้อม พี่ปอนบอกขอห้านาทีพอ เอาว่าอยู่ระดับอาจารย์นะครับ ครับ
สบายๆครับ เหมือนขับรถมาบุรีรัมย์แหละ แค่นั้นไม่ชินหน่อย อ่าเราเริ่มตั้งหลักตั้งหลัก ครับ โอเค
เฮ้ย ลืมลืมลืม
เดี๋ยวสองมือถือไว้ที่เบรกมือเลยได้ไม่ลืมครับ
เบรกมือเออ
อ่าเออ ไอ้แกงจริงจริง
อันนี้กับ
อ่านี่แหละประมาณนี้ต้องความเร็วประมาณนี้
ประมาณนี้
ใช่ มันจะได้มีแรงเหวี่ยงส่งไปนะครับเหยียบคลัตช์ดึงมือหักพวงมาลัย เร่ง ดึงน้อยไป รถมันไม่ปั่นถ้าดึงให้รุดไปเลย ตอนเนี้ยปัญหาคือโจ้เป็นคนที่ขับรถแข่งคนอะไรอยู่แล้วใช่ไหมฮะ พอรถมันเสียหลักเราต้องการอยากให้รถมันกลับมาตรงให้เร็วที่สุด แต่นี่เรา drift เราต้องให้มันสะบัดไปเลย
ครับ กลับรถเลย
กลับรถเลย โอเคประมาณนี้
ประมาณนี้
อีกทีอีกทีเอาเอาด้านนี้ใช่ไหม
ครับ
เอาได้โอเคอ่ะอีกทีนะครับ โอเค ทีนี้เอาใหม่ เราเอาหัวให้ชิดกรวยแบบที่พี่ทำเมื่อกี้นี้ ตอนนี้กลับได้แล้ว เพราะฉะนั้นจังหวะที่เวลาเราดึงแบบมือเนี่ย ตอนนี้เราเลยกรวยไปแล้วไปดึงกลับมา เราดึงตรงข้างกรวยเลย เหมือนกรวยอยู่หูเรา แล้วเราดึงกลับมา
อ๋อแล้วเราไม่ต้องเร่งเพิ่มแล้ว
นะฮะ ไม่ต้องเร่งเพิ่มนะก็ดึงจอดใช่
แค่นั้นเลย
อ่าไปเส้นขาวเลยไปเส้นขาว เฮ้
เอ้
ย
ย
โอเคพอ
พอแล้วเหรอพี่
พอแล้วซ้ำอีกเหรอ
เดี๋ยว
พอแล้วพอแล้วได้แล้วนี่แหละท่านี้เลย
โอ้
แน่นอน
พอสวรรค์เลยนะพี่
อ่ะได้เลย
อ่า
นี่การที่จอดแล้วตรงเนี่ยมันเรื่องยากนะปกติแบบมันจอดเอียงเงี้ยเอียงมาเอียงมาหรืออะไรเงี้ยคือแค่มันหัดแค่ระยะ
มันจะเอียงใช่ไหมพี่
อันนี้คือเรียกว่าค่าประสบการณ์แค่นั้นเองแต่จอดแล้วปึ้งตรงเนี่ยตกใจเมื่อกี้เมื่อกี้เดินงงถือว่าเยี่ยม
อืม ผมผมก็ตกใจต้องขอบคุณพี่ปอนนะครับขอบคุณพี่ปอนนะครับ
โอ้ยินดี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 ครับ
Drive to Drift นะครับ
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคิวเทป
คิวเท
โอ้โห เกรี้ยวกราดฟาดงวงฟาดงาครับวนหาเหลี่ยมหามุมอยู่ครับตอนนี้ยังครับยัง
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เริ่มแล้วครับยังไม่ได้ยังไม่ได้
ครบสามรอบครับเข้าโบสถ์ได้เลยครับ
เอาแล้ว
มาแล้ว
ดึงเบรกมือยังไงยังครับยังยังยัง
อย่างครับอย่างครับ อย่างครับยังไงอ้าว
อีกรอบหนึ่ง
โอ้
เมื่อวานทำได้ดีกว่านี้ครับคิวเท
โอ้ เมื่อวานดีกว่าครับโอ
โอ้
้
ยลงมาคุ้มใจครับ
โอ้โหนี่ถึงกับน
โอ้
โอ้โ
อน ถึงกับนอนนะครับ
เสียใจครับ
ห
เพื่อนๆครับ
โอ้โหโนมุเคนครับตบมือ
อาตบมือครับตบมือ
โนมุเคนตบมือโอ้โนมุเคนดีใจเลยครับแบบนี้ก็เสร็จโจร
ไม่ธรรมดานะทุกคนครับไม่ธรรมดา
อ่าโอเคครับนี่คือแชมป์เก่านะครับวันนี้ก็ต้องมาลุ้นอีกหนึ่งท่านนะครับนักแข่งอีกหนึ่งท่านนะครับ
ครับผม
โนมุระเคนครับ
เอาละครับ
นี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับ
ความสนุกตื่นเต้นอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่า
โอ้โห
เหลือที่จอดอยู่อีกหนึ่งที่ก็คือตรงกลางนั่นเองครับ
ดีกรีของ D1 กลางปีญี่ปุ่นครับ
โอ้โหมาแล้วครับโอ้
โอ้
โอ้ โอ้ โอ้วันนี้มาแก้มือได้ครับ
ครับผมโอ้
โอ้เสียงปรบมือดังๆโนมุระเคนคร
ย สุดยอดตบมือครับตบมือโอ้โหสุดยอด
ับ โอ้
ผู้ชนะในการแข่งขัน drift parking ในสนามที่สองครับ
ครับผม
ได้แก่โนบุระเค
เย
โยโฮ
ในโอกาสนี้ค้รับขอเรียนเชิญผู้บริหารจากพระเบรกเน็กสเตอร์ครับคุณ X ครับให้เกียรติมอบของรางวัลที่ระลึกให้กับนักแข่งทั้งสามท่านของเราด้วยครับ
ครับผม ภาพบรรยากาศที่หาดูที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับนอกจาก D1 Thailand เท่านั้นนะครับ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปต้นกำเนิดแห่งการดริฟจนเราพามาดูงานดริฟที่เรียกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับนี่คืองานระดับโลกจริงนะเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนจะสนุกนะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปอนนะครับ Drive to Drift ที่จัดงาน D1 Grand Prix Thailand สองพันยี่สิบสามนะแล้วก็ชวนพวกเรามาสนุกกันวันนี้นะครับเพื่อนๆแต่ความมันข้างหลังเนี่ยยังต่อเนื่องนะเพื่อนๆก็ใครสนใจอยากไปลองเรียนดริฟนะครับอยากดริฟเป็นอยากแข่งเนี่ยก็ติดต่อพี่ปอนได้ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนจริงๆนะที่จัดงานแบบนี้ขึ้นมาคือเราเป็นคนชอบรถนะเพื่อนเราก็ดีใจนะมีสนามระดับโลกสนามช้างข้างหลังเป็นสนามดริฟระดับแบบสากลมากๆนะครับเพื่อนๆก็ใครมีโอกาสปีหน้าก็มาดูกันนะครับแน่นอนกว่านั้นครับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ตามดูคลิปจนจบนะครับชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ